น้ำยาข้าวปุ้น
อืม
โอ้แซ่บๆเด้อมื้อนี้เบิ่งน้ำยานะแดงจึ่งครึ่งเลยครับ
ท่านได้ใส่หัวกะทิได้นี่
นี่ แม่นบ่
แม่น ใส่ของลงมันหมดก่อน
นั่นแหละ เฮ็ดน้ำยาไว้ก่อนวันนี้สิบีบข้าวปุ้น
อู้ เข้มข้น
แซ่บเด้อพี่น้องนี่โอ้เข้มข้นครับนี่ ใส่กะทิน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม
อ่า
เออ อืม ใส่กะทิอีกบ่นี่
ใส่
ออกมาทางนี้
อู้ หนักเก็บเอา
หม้อใหญ่นะหม้อเบอร์หยังมัน วันนี้ก็
สามสอง
เบอร์สามสิบสองครับ นี่บ่แม่นเฮ็ดขายหรอกครับเฮ็ดกินเจ้าของครับลูกกับหลานนะครับนี่
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เออหลานก็มาแต่
อืม
เมืองเลย ครับมาหลายคนอยู่ ตอนนี้ใส่กะทิ
หัว
หัวกะทิว่ะ
หัวกะทิ
อืมใส่ไปมันหอมแหละเข้มข้น
เปลี่ยนสีแล้ว
อืมครับโอ้ น้ำยา
มานี่สิ
เลือดไก่กับ ตีนไก่ ครับ อืม
ขาไก่
โอ้แต่แซ่บเด้อเนี่ยพี่น้องเข้มข้น่
แซ บ
แซ่บอีหลีแหละครับ กินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็
ป้าก็ใส่เอา
ตอนนี้ก็สิบีบข้าวปุ้นนะครับ
โอ้กินเขาหรือใครกิน
ตอนนี้ก็บีบข้าวปุ้นนะครับ
ได้เวลา ปุ้น เมืองเลย
เอิ้นแป้งหยังแป้งสำเร็จมัน
ใช่
แป้งสำเร็จ มือม้วนบ่ได้มาตำแป้งเฮ็ดดอกครับ ก็มีแป้งสำเร็จขายก็ซื้อมาเป็นถุง ถุงหนึ่งจักกิโล
ถุงหนึ่งสามโลก็
กินไหม
สามโลครับ
ซิมเลย
โลละแปดสิบห้าบาท
ซิมมึงเป็นหยัง
แปดสิบห้า
ว่ามันเสบยังไกลเขามาอีก บ่แม่นเก็บมือแม่ส่งมือเอา ล้างมือเด้
ไปตอนเอามาล้างเอา
อืม ใส่น้ำเย็นครับ
ฮะ ฮะ บ่ แต่แจกมือก่อน
นี่สั่น
มีใครบ้าง
มันเป็นเส้นดีเลย
พวกไปนั่งหมู
ไปไหน
ตอนห้องน้ำพวกไปว่า
บัวบ่ไป
นี่
ครับอันนี้ ครัวครัวบ้านโนนนะครับ มาจับ เส้นข้าวปุ้นนะครับ
บ่ฮู้จับดอกเฮ็ดหา
เอิ้นจับเขาเฮ็ดหยังก็เป็นลูกเฮ็ดหยังก็เอิ้นหยังก็
เวียนเป็นหัว
เออ
น้ำจับเป็นง่าย
ตอนนี้สิบีบข้าวปุ้น อืม
เอาบ้านเราบ่
ต้องรอรอให้มันฟูขึ้น
แล้วมันสิ
เล็งก็ขึ้นแล้วก็
แต่มันก็ไหล กันมันก็มาบ่
ไหล สนุกสยาม
หมดแล้ว
เอาก็จะกินหรอ
เอาอันนี้ บีบแบบเร่งเลยเอา กันอ่อนไหมแม่นอยู่ครับ
มันหมอมันบ่ฮ้อนมันเป็นซั่นเนาะมันหมอมันฮ้อนเป็นปูดแล้วก็